จ้า
วันนี้เราจะเดินทางไปไหนคะ จะไปดูอะไรคะ
ไปดูตาง
การแสดง
มีนก อันตะแจงตางมีนกด้วย
โอ้จริงอ่ะ มีนกด้วยอ่ะ ขี้โม้อ่ะ ใช่ไหม ขี้โม้ยอมรับด้วยว่าขี้โม้ <laughs> ใกล้จะถึงยัง
จะถึงแล้ว
เนี่ย
ง่วงนอนไหมเนี่ย
ไม่อยาก
ไม่ง่วงแล้ว ถึงแล้วไม่ง่วงแล้วเหรอ
ยังถึงอยู่
เมื่อกี้เห็นนอนอยู่
โอ้ป้า
ปลาเปิดอะไร อ๋อ พระสาธุ
ทัดดู
ค่ะ
ตุ้มตา
หลวงพ่อสดหลวงพ่อสด
สาธุค่ะขอบคุณค่ะ หลวงพ่อสดค่ะ
สูงพ่อสวัสดิ์
หลวงพ่อตด
เอาพ่อสวัสดิ์
หลวงพ่อสดหลวงพ่อสด หลวงพ่อสดสดสดไม่ใช่สด
<laughs> พูดให้ชัดๆสิ
เอาพ่อจด
น่ะ หลวงพ่ออะไรตด
หลวงพ่อสด
เอาพ่อจด
<laughs>
หลวงพ่อจด หลวงพ่อจด
ลูกนี่
เรื่องนี้อะไรตรงเต่า
สะพานดำ
ตะปานต่ำ
บ้านสะพานดำ
ผ่านดำ
เอ้า
ก่อนลูก
ได้ทั้งนั้น
ขอคนที่น้องไปด้วยก่อนครับ
อืม ผมก็ได้มั้ง
ไปกับตุ้ยกันละ
พี่อย่าไปกับลูกเพื่อความปลอดภัย อ่ะเอากล้วยไปด้วย
ช่วยแบ่งกันไป ต้องสองตัว
มีช้าง
เอาพี่เอาไปเพราะตรงนี้มันร่วนข้างล่างอ่ะ ค่อยไป
ก่อนนะ
น้องตามนะคะ ก้าวเหยียบนั่งเลยครับ จับได้ไหม นั่งไหมคะ
มานั่งกับพ่อนี่ไม่เป็นต้องกลัว
นั่งสบายสบายลูก
มาเถอะนาอยู่กับพ่อกลัวอะไร
พ่ออยู่ไม่ต้องกลัวลูก
อ่ะเร็ว
มาอยู่กับพ่อไม่ต้องกลัว
คุณแม่ส่ง
แล้วไปกับแม่ไหมไปกับแม่เปล่า
อยู่กับตาเหรอ อยู่กับตาเหรอ อ้าว
ไปกับแม่ไหม
เร็ว
พ่ออยู่ไม่ต้องกลัวลูก แล้วไปกับแม่ไหมไปกับแม่เปล่า ไปกับแม่ไหม เอาไม่ไปได้ไงมาไหนบอกว่าจะมาหาช้างไงลูก
ครับ ไม่ต้องกลัวลูก
<laughs>
นี่คุณพ่อนั่งแล้วเห็นไหมเดี๋ยวคุณพ่อก็นั่งตามไปลูก
เหยียบนี้ได้ฮะ
ครับก้าวเหยียบแล้วนั่งเลยครับจึ๊บ ครับ
<laughs>
เมื่อกี้เดี๋ยวเดินไปสักพักพี่บอกพี่ผู้หญิงรูดซิปกระเป๋าด้วยนะครับ
ครับครับ
เดี๋ยวเผื่อมีของหล่น
ไม่ <laughs>
<laughs> มันก็ยกกระเดียกกู
ลืมอยู่นี่เหรอ ไม่เป็นไรหรอก
ก็อยู่ไหน
ก็อยู่บนนู่นแม่อุ้มมาแล้วก็อยู่ตะกร้าอยู่บน
ฮะ
ไว้ให้เขากินทีหลัง ขวัญเกล้าร้องไห้เปล่า ทั้งหมดกี่เชือกครับเนี่ย มีสี่นะ
<laughs>
แม่ไม่รูดซิปกระเป๋าด้วย
อยากนั่งช้างแล้วร้องไห้ทำไม
ให้คุณตาถ่ายวิดีโอแล้ว
ฮะ ยิ้มแย้มอ่ะยิ้มแย้มอ่ะ
ยิ้มแย้มเขาก็ช่างนั่ง
<laughs> มาเที่ยวป่ากัน เที่ยวป่าซาฟารี
ช้างก็ได้นะครับ ตกหรอกอยู่กับแม่จะไปตกได้ยังไง เย่เย่ เย่
บ๊ายบาย
ส่วนใหญ่อาหารปลูกอะไรให้เขาอ้อยหรือ ซื้อเข้าหรือว่าปลูก
ต้องไปตัดหญ้าเอง
สัตว์เองเหรอ
เขาจะมีที่ปางให้สับปะรด10 วันให้ครั้ง
ก็กินตามสัดส่วนเขาไป
10 วันก็จะให้ครับ
เพื่อให้ระบบขับถ่ายย่อย
ที่นอกจากนั้นก็ อาหารเอง
คนเลี้ยงอะนะ
ครับ
<laughs>
โอ้ ไม่มีหรอก
ไม่มีเชือกให้กินเอ้ยไม่มีกล้วยให้กิน
ลงไป ไม่ยอม
สูงนะ
นู่นน่ะมันอยู่อันนั้นน่ะผมมาวางไว้นู่น
ลงน้ำด้วย
ว้าว ถอยลงพระ ถอย
ตรงพื้นนี่เป็นพื้นปูนไป
เอ้ย
แม่มาไม่ได้หรอก แม่มาอย่างนี้ไม่ได้หรอก
ขยับมานี่
ที่มันเทนะเอียงน้ำหนักมันไม่ balance
เฮ้ย มันล้วงไอ้ตัวเล็ก พากันร้องตึง
นี่ไงหญ้าขน
ยาวพวกนี้มันจะยาวเร็วอยู่
หญาขนก็ดี
ยาขน้เร็ว
ตัดแป๊บเดียว
แล้วนี่ยาเขาเรียกยาอะไร ยาเป็ด
หญ้าพวกนี้ก็กินได้มั้ง
ยากลับทางเหนือเรียก
หญ้าขนนะกินอิ่มดี
สายสารเรียกอะไร
ถ้าฝนตกก็ยาวเร็วอยู่ แต่หน้าแรงก็ เพราะมันละไม่ใช่แต่สี่ตัวนะมันมีปางหนึ่งอยู่เนี่ยก็หากันเหมือนกัน
เหรออ๋อใกล้ๆเนี่ยเหรอ
ปางใกล้ๆกัน ครับมีแล้วมี20 กว่า
โอ้20 กว่าเชือกเลย
โอ้
ถ้าแถวนี้ไม่มียาเราต้องนู่นไปอาจารย์อัมพวานู่น แม่กอง สายยา
ขวัญเกล้า bye bye ก่อน
โอ้ ลูกเนี่ยไหนเอาเองกับเจ้าน้องวิน
โอ้
ฟันช้าง
เป็นอะไรเนี่ย
ฟันช้าง
อืม มอง
200 บาทครับ
เอาเดี๋ยว
อ๋อนี่ชนรอบแล้วใช่ไหม
ครับผม
ร้อนแล้ว
อย่างนี้แล้ว
โอ้ยนี่คน
Welcome to
มาจากที่ไหนครับ
มันโป่ง
มันโป่งราชบุรี
ไม่ไกลเท่าไหร่
มาเดี๋ยวเรากินกล้วยแล้ว
โอ้ถ้ากินข้าวอิ่มๆมาแย่เลยเนี่ย
โอเค
ดีไหมเนี่ย
เนี่ยกล้วยอยู่เนี่ย ได้กินกล้วย
ป้อนข้างล่างนะพี่
ตอนแรกร้องไห้ไม่ใช่เหรอ
ชอบใหญ่เลย
เหรอ
กล้วยด้านล่างนะครับ
มีส่งแจก
ของเด็กเหรอ ของเด็กโอ้
พี่ก้าวขึ้นหันตรงไหนท้อง เจ็บแล้ว
เอาหนู เอาหนู ลุงพออันนี้แล้ว
ให้คุณพ่ออะไรไม่ต้องให้ ไหนให้ป้าติดให้ดิ พี่สวยไหม สวยสวย ชอบไหมคะ I love you ไหม <laughs> เขาทำอะไร เขาทอผ้าเหรอคะ
ใจเหรอ
ทอผ้า เสื้อทอ ผ้าพันคอ นี่เขากำลังทอผ้าอยู่ หนูดูดิเขาทำอะไร ดูเปล่า เขาทอผ้าดูดิ ทำอะไรคะ
อ้าวคุยคุย ไม่เป็นไรพ่อไม่ลอง
นี่ตรงเจ็บนี่ตรงตุนลาย เอาไว้ทำอะไร
เป่าคุยไว้ลูก
อู้ กระเป๋าผี
นี่เดี๋ยวพี่เขาทำให้ดู
ให้ดึงอ๋อ
เป่าแล้วก็ดึงขึ้นดึงลงอะลูก
จะเอา
20 บาท
ดูปะ เอ๊ะ
อันนี้เท่าไหร่นี่200 200
200สวยนะ
200 กัน
ช้างเผือก
มันคืออะไร คือจะทำจากอะไร อันนี้มันทำจากอะไร
เซรามิก
พ่อเหงื่อแตกแล้วพ่อ อันนี้กางเกงไง เกงชาวเขา อันนี้ทอเองป่ะ อ๋อ
คนใต้เหรอ อ๋อ นู่นลุงสอน
จะไปแล้วเหรอ
อ้าวพาขวัญเกล้ามาเที่ยวปางช้างเอ้ยใช่ไหม หมู่บ้านช้าง
หมู่บ้านช้าง
ไปยิงปืนบีบีกันลูก
ระวังขั้นบันไดด้วยลูก
เห็นศูนย์ดีชัด แต่ดันไม่เห็น
ไม่เห็นเป้า
มันไหนวะที่ไหน
ดูดิถึงไหมเห็นเป้าไหม
ล่างอยู่ ฮะ ข้างบนเหรอขึ้นบนข้างล่างครับ
อยู่ไรอยู่ไร
อ๋อข้างล่างข้างล่าง
อ้าว
โอ้ค่ะ
เออ พ่อทำอะไรลูก
เหมือนอกเป็นอะไรข้างในนี่อ๋อ
เออ
โดนไหมเนี่ย
แต่ตรงนี้เขายังไม่กล้า โดนแขนเหรอ
โดนหัวไปเม็ดเดียว
ไปโดนไล่ด้วยโดน
นี่ผมเล็งไหล
แต่โดนไหล่ขวา
ที่เดิมป่ะ หมดแล้ว